มาเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินอันข้าวเปียกปูอัดเด้อ เอาแบบแซ่บๆ เอาแบบแซ่บๆ ให้พี่น้องน้ำลายไหลโลดเด้อ ฉีกฉีก กินเองได้นี่ บ่ได้ขายให้ลูกค้าเด้ ทำกินเองนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ รอแป๊บหนึ่ง จะทำข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกเส้นปูอัด เพิ่นว่า เด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 ผสมข้าวเปียกเส้นเลย ใส่กระเทียมเจียว อุ้ย หอม เตะดังถ้วนๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เตะดังถ้วนๆ นี่มา นี่มึงก็อยากเว้าดังๆ อยู่ ติดลูกค้า อยู่ก็อยากเว้าดังๆ อยู่ ติดลูกค้า พี่น้องเอ้ย ขายของนำ
จะกินแท้
ไปหาไม้มาตี
จะมันมีทันเนาะ หาค้อน
หาไม้มาตีเลย หามาตีเลยแล้วโลดตีก็ดี
แล้ว ไล่ไปกัน สำเยแล้วหลุดทางตั้งก็ได้ก็ได้
เอา
เอาก้อยแล่แน่มาเลยกันกิน
เอารถจักรมาจอด
เออ น้องหมูซื้อย้อนไปเลย
อร่อย
เรียบร้อย เชื่อแล้ว เอา
อร่อยแบบไม่ต้องปรุง
สาว 6 ปีทันยานมทุกคน ก็เลยเฮ็ดนมเพิ่นกินพอดีแหละ ไปใช่ไหมยะ เอาไปเลย